เบอร์ 0
เบอร์ 0 35,000
35,000 35,000นี่เป็นโล
เป็น
140
แสน
ต้องซื้อทั้งหมดนี่เลยเหรอ
ได้
หรือซื้อ
เอาถึงก็ได้
35,000คือขาย
เจ้า
35,000อันนี้เป็นไข่จีนใช่ไหม
อันนี้แบบเป็นไข่ลาวเขาเลี้ยงเนี่ย
เหรอ
พึ่ง
อ๋อ รู้แล้ว
คือกัน
ไข่ลาวเหมือนกัน
เจ้าเพราะว่าไข่ไทยเรามาสูงเลยมันแพงหลาย
จริงหรือเปล่า
เจ้าตัวนี้30ตัวนี้35เบอร์ 0นี่เบอร์ 2นี่30,000ก็ได้ นี่เป็นไข่ลาวเขาเลี้ยงคนพึ่ง
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้คือกัน
หมดเลยเหรอ
เขาเลี้ยงอยู่ที่ต้นเพิ่งกงกันข้ามกับเชียงแสน จังหวัดเชียงแสน
มาตรวจหา หมดตังค์แล้วเนี่ย คนสวยมีตังค์ไหม
เจ้า